สวัสดีจ้าอยู่ดีไม่แห้งอยู่แดงมีฮีผู้เบิกเกิบมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาเด้อตำบักหุ่งต้มบักหอย ผู้ไปเวมาตะปาเห็ด มากับ มาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ หิว เอ้าอิ่มแล้วบ่ กินหน่อยแท้ เอาไหมครับ ก็อยู่กันแล้วบ่กินบ่ค่อยเด้อันนี้ มันบ่ถนัดบ่กินบ่เป็น เดี๋ยว แป๊บปั๊บ มาต่อ โอ้ข้าวร้อนๆ ตาย ข้าวร้อนตำบักหุ่งเผ็ดๆต้มหอยก็ร้อนบัดนี้เอ้ย อันนี้ก็หอยเชอรี่อยู่พี่น้องแต่ว่ามันคนละพันธุ์ อันที่ข้อยเลี้ยงนั่น เนื้อเพิ่นสิเป็นสีทองเลย เปลือกก็ทอง เนื้อก็ทอง อันเนื้อเพิ่นยังสิเป็นสีดำ แต่ว่าก็บ่เหนียว กรอบคือกัน โรงพยาบาลเพิ่นว่าสิซิมนำข้อย บ่ซิม เลาบ่ถนัด ที่ว่าซอสเด็ดสู่ฟัง ไปเก็บเห็ด ยายหมวยเพิ่นมาเว้าสู่ข้อยฟัง โอ้ย ยายว่าซั่น ข้อยย่างไปทางว่าหั้น ข้อยเห็นงูว่าซั่น งูหางกระดิ่งว่าซั่น ขดจึงงึงอยู่ว่าซั่น เพิ่นกกไข่ เพิ่นขุดกกไข่เพิ่นแหม ข้อยว่าบ่ได้สอว่าเพิ่นอยู่มุมใด อยู่มุมใดของป่า ย่างหาเห็ดเพิ่นเสร็จแล้วเพิ่น ก็ลืมข้าวไปตัว ย่างไปย่างไป เห็ดกับเผอิญมาหลายหลายดอก อยู่เลาะหม่องงูอยู่นั่น เห็ดหน้าแลเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่3ดอก4ดอกหมู่ละ มีแต่ดอกงามๆ เก็บไปมันก็เพิ่นติ บ่สอบ่สอต่อต่อต่อ มันย่างไปเลาะหมองเขาอยู่น่ะ ก็ไปเห็นเห็ดหน้าแหละ3ดอกบักอย่างงามมึงเด้ แต่ว่าคนเข้าป่าเฮาก็ต้องระแวงอยู่แล้วแม่นบ่ ระแวงระวัง แม่มเห็นเปิ้นเวิ้นอยู่3ดอก กำลังสิย่างไป เสียงหมากกระดิ่งเพิ่น หมากกระดิ่งอยู่หางเพิ่นเตือนเฮา แตกตวดๆอยู่ ผู้ใดมาสั่นกระดิ่งขายไอติมอยู่รอนี่เนาะวะก็ซ่านเพิ่นว่า หยอก เอาเลย เสียงหางกระดิ่งมันสั่น เขาก็ สะดุดกึกบ่นึงเอ้า มันแม่นบ่ล่ะ แงกซ้ายแงกขวายังเห็นแตะคดจึงอยู่ ขดก็ยังเพิ่นนอนเดี๋ยวนี้ล่ะ กระดาษทิชชู่บ่ได้มา เท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้คิดอีหยังแล้วค่ะ แล่นก่อนเลยแหละ มาตั้งหลักอยู่ไกลเติบ อีพ่ออีแม่ข้อยเอ้ย เกิดมาข้อยบ่เคยพ้อเคยเห็นข้อยบ่ได้เฮ็ดหยังเจ้าเด้อข้อยว่าจั่งซี้ล่ะข้อยมาเก็บเห็ดซื่อๆข้อยบ่ได้มาเฮ็ดหยังเจ้าดอก เจ้าอย่าเครียดอย่าขมอย่าถืออย่าซาข้อยเด้อข้อยก็ว่าจั่งซี้ล่ะ อย่า เกือบต้น เกือบสมัครโอ้ย บัดนี้ขอเลยไปเว้าสู่ยายหมวยฟัง โอ้ยยายหมวยสนอก จะเว้าเรื่องงูสู่ข่อยฟังข่อยเห็นแล้วข่อยเห็นตัวเพิ่นแล้วข่อยว่าจั่งซี้ล่ะ ตัวบักใหญ่เด้ มันขดกกไข่มันอยู่ เจ้าเห็นหรือบ่เจ้าคือบ่ถ่ายคลิปพะนะ โอ้ย ตั้งหลักก่อนล่ะเนาะ ผู้ใดก็ซ้ำมามัวถ่ายคลิป แล่นก่อนหรอก มันขดกกไข่มันอยู่แม่ หลีกหนีเพิ่นซะแล้ว เพื่อความปลอดภัยของเจ้าของเนาะ ไปยืนถ่ายคลิปอยู่หั่นโอ้ยเทื่อเพิ่นสูนขึ้นมาเฮ็ดจั่งใด แม่นบ่ซั่น อย่า เว้าเล่น บ่กล้าถ่ายดอกข้อย บ่อยากไปกวนเพิ่น เผ็ด เพิ่นอ้วนแล้วบ่กินนำ โอ้โหยุงตัวนี้แม่ กินนำบ่เป็น นี่ดอกโดนล่ะ จำเปะ 2-3 คำ เสียงข่อยตูดดากจะสิว่าข่อยตดเด้อนี่ กางเกงข่อยน่ะเวลาข่อยพลิกคิงสิ มันถูกับโต๊ะมันก็สิดังปอดๆแปบๆ บัดสิว่ายายนี่กินไปตดไปบัดสิว่า โอ้ย มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว น้ำมูก นี่จากแล้วพี่น้อง โดนละ เบิดละเติบบ่ได้กินผู้เดียว พ่อใหญ่อ้วนลาวย่างไปบ่อปลาแล้วล่ะ ก็เป็นน้ำบ่อปลาแล้ว ไปแล้วจ้ะ ขอบคุณพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน ขอบคุณที่ฮักกันแพงกัน ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์พี่น้อง ปลอดโรคปลอดภัย ปลอดโควิด-19 เด้อพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน